สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียวนะคะ มื้อนี้เช้าวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม 2567 อากาศสดชื่นเย็นสบาย เมื่อคืนนี้ฝนตกปรอยๆ นะคะ น่าจะเกือบทุกๆ พื้นที่นะคะ โอ้ย ชุ่มฉ่ำ ด้านหลังก็สดชื่นแจ่มใสนะคะ เบาแฮงการหดน้ำต้นไม้ แต่ว่ามันก็ตายเด้ มันชุ่มหลายเนาะ มันบ่แห้ง มันก็เฮ็ดให้มันเป็นสีดำๆ บ่งาม ก็ดูแลบำรุงเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ กวาดพื้นที่ว่าอย่างแปน ตื่นขึ้นมาก็ใบไม้ ใบหมากอันลำไยก็หล่นลงมาคือเก่า พันใบ <laughs> ได้หมากลำไยครูพันใบ ตั้งแต่ปลูกมา 10 กว่าปีนี่ เพิ่งได้กินผลเทื่อเดียว แซ่บๆ แล้วจำได้ แล้วก็ดกมากๆ เลย แล้วบัดนี้ก็บ่เป็นหมาก สงสัยอันให้ช่างเฮ็ดปลวกนะ เพิ่นเทยาใส่ สงสัยมันจะมีผลจากตัวนั้นบ่เนาะค่ะ มันก็เลยบ่เป็นหมาก ตัดกิ่งตัดหยังก็แล้วเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับแม่ทองเข้าสู่เมืองไทยนะคะ เห็นครอบครัวนะคะ เพิ่นมากินข้าวกินน้ำนำกัน อบอุ่นดีใจ แล้วก็ดีใจนำเพิ่นเด้อค่ะ มาพร้อมหน้าพร้อมตาญาติพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามาบ่ทันครบเลยคุณครูนี่ ยังปาดหลายแท้เนาะ <laughs> นับเบิ่งจนแบบอยากหลงพุ้นเนาะ ก็มาถึงเมืองไทย แตะพื้นก็ส่งเสียงบอกนะคะ ครูมุกครูแมวเหมียวทันทีนะคะ ว่ามาถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัย ก็ยินดีต้อนรับ เดี๋ยววันที่ 20 พ้อกันเนาะค่ะ แม่ทองเนาะ เดี๋ยวก็สิเตรียมข้าวเตรียมอาหารที่แซ่บๆ นะคะ เตรียมท้องไว้นำเด้อแม่ทองเด้อ ไว้กินไว้อยู่นำกัน เห็นมานะเพิ่นไปตรวจเนาะ ไปตรวจบ้านเพิ่น ใส่กระจกแล้ว โอ้ย ดีใจนำเพิ่นเนาะ เพิ่นก็บอกว่าดีใจที่มีมื้อนี้ได้นะคะ ก็เป็นภาพที่ประทับใจ บ้านพลังรัก ที่พ่อแม่เอฟซีให้กำลังใจ สนับสนุนเนาะค่ะ ส่งมาลัยน้ำใจ ส่งคะแนนเนาะค่ะ ให้น้องได้เติบโตมา มีเฮือนมีซานอย่างรวดเร็ว อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจ เพราะฉะนั้นเมื่อมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับตัวเองก็อย่าลืมเด้อค่ะ มานะก็อย่าลืม อย่าลืมอันสร้างสรรค์ผลงานที่ดี เฮ็ดโตที่น่ารัก ทดแทนพ่อแม่เอฟซีที่เพิ่นได้ฮักได้แพง พร้อมกับถ้าเกิดมีโอกาสได้ฮั่งมีกว่านี้ สิ่งดีๆ ที่คืนสู่สังคมนะคะ เล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นการไปให้ทุนการศึกษา การบูรณะวัดเล็กๆ น้อยๆ เด้อ นี่บอกให้เล็กๆ น้อยๆ บัดหาแล้วก็หรือไปที่โรงเรียนถิ่นฐานของเจ้าของที่อยู่ใกล้เคียงที่เฮาเคยได้ประสิทธิ์ประสาทวิชา อันนี้ก็คือสิ่งที่เฮา บัดหาเฮาได้ไคแน่ เฮาก็ตอบแทนสิ่งเล็กๆ พวกนี้ อุ๊ย ไปเห็นภาพอันหนึ่งที่เด็กน้อยนะคะ น้องฮักแพง บ่ได้เว้าถึงเพิ่นดนเลยเด้ ก็แยงเพิ่นด้วยความน่ารัก แก้มเป้าๆ มันบอกออกมาแต่ที่แรก ผู้ใดอยู่ใกล้ฮักแพงถ่ายรูปก็เฮ็ดแก้มเป้านะคะ แก้มเป้า แก้มเป้า แก้มป่อง ซาลาเปา นั่นคือความน่ารักที่ทุกคนเฮาเห็นตอนที่เพิ่นเข้าสู่วงสาวน้อยครั้งแรกๆ บัดนี้กำลังแยกมาอยู่เป็นของสาวน้อยสอง เอาเว้าง่ายๆ ซั่นเนาะ ก็มีการซ้อมเต้น เต้นรำ อู้ นั่นนี่นะคะ เพื่อหยัง เพิ่นบอกว่าเพื่อที่จะให้นักร้อง เวลาฮ้องเพลงแล้วนี่ สามารถที่จะ เบิ่งทิศทางการเต้นกับแดนเซอร์ได้ จั่งสิหมุนไปนำทางเดียวกัน เพิ่นว่าซั่น อันนี้ก็คือแนวคิดดีๆ ของเฮียหน่อยที่เพิ่นบอกว่าศิลปินทุกคนจะต้องฝึกซ้อมการเต้นการรำเพื่อที่จะให้พร้อมเพรียงกันนะคะ นี่ก็สิ่งหนึ่งที่เฮาเห็นว่าทุกคนก็ โอ้ เก่งๆ เลยนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามีแต่เด็กน้อยวัยรุ่น แล้วก็เป็นคนใหม่ๆ นะคะ คนใหม่ๆ เข้ามาก็ความตื่นเต้นที่อยากจะโชว์ผลงานให้พ่อแม่ FC ได้ชื่นชอบนะคะ ก็คือความตั้งใจ ก็ถ่าเบิ่งอยู่เด้ คุณครูเหมียวก็ถ่าเบิ่ง ถ่ารอเบิ่ง เห็นเพิ่นคุยกันสามคน เพิ่นชวนกันไปกินหมูกระทะ ครูอยากเว้าให้ฟังว่าความชอบของเด็กน้อยวัยรุ่นประมาณเนี่ย เขาสิมักหมูกระทะ คุณครูคือกัน เวลาจัดกิจกรรมหยังอยู่โรงเรียนถามว่าสิกินหยัง นักเรียนทุกคนเลยตอบว่ากินหมูกระทะ ว่าซั่น โอ้ย ครูก็คิดเมื่อยในใจอยู่เด้ เพราะว่าต้องใช้ไฟฟ้าใช้หยังเนาะ ย้านไฟช็อตเพิ่น เพราะเด็กน้อยแค่ ป.4 แต่ครูก็ต้องตามใจเพิ่นจักหน่อย กินกับพ่อกับแม่น่ะบ่แซ่บคือกินกับหมู่นะคะ ฮักแพงก็ชวนกันกับเอื้อยๆ อ้ายๆ อยู่ในวง พากันนัดหมายหลังจากซ้อมเต้นซ้อมรำแล้วนะคะ ก็มาหากินหมูกระทะ นึกถึงผลงานเพลงอันหนึ่งก็คือเพลงบอกสิมารับนะคะ บอกสิมารับของครูแมวเหมียวกับครูมุกวรพงษ์ที่เคยแต่งไว้ อันนี้ก็เกี่ยวกับหมูกระทะคือกัน คุณครูก็เลยมักเอิ้นเพลงนี้ว่าเพลงหมูกระทะ เป็นการหยังก็ อ้ายน้องหรือแฟนหรือหนุ่มสาวนัดกันพ้อกัน มื้อนี้สาวน้อยมาบ่ หรือมื้อนี้มีร้านหมูกระทะเปิดใหม่เด้อ ไปกินนำกันแหน่ อารมณ์ประมาณเด็กน้อยวัยรุ่นชวนกันไปเฮ็ดกิจกรรม กิจกรรมนี้ก็รอให้คนนั้นมารับ รอให้คนนี้มารับ บอกสิมารับ บอกสิมารับนะคะ ตกลงแล้วว่าได้ไปหรือบ่ได้ไป <laughs> ก็ถ้าฟังในเพลง ชมความน่ารักของฮักแพงไปนำกันในท้ายคลิปเพลงนี้ก็แล้วกันนะคะ เพลงบอกสิมารับ ให้กำลังใจน้องโซเฟียอีกผู้หนึ่งนะคะ น้องโซเฟียเพิ่นก็ขายของ ขายตุ๊กตุนตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ะแบกมาแต่ห้าง ป๊าด มาสะเก่งแท้เนาะค่ะ เราเป็นศิลปินแม่ค้านำได้นะคะ คู่มื้อนี้เฮาจะอยู่ในวงการนี่ เห็นบ่ ดาราได้หลายคนเนี่ย อู้ เพิ่นเก่งเด้ เป็นดาราคู่มื้อนี้เพิ่นก็แบบคล้ายๆ ว่าบ่ค่อยได้แสดงหนัง ก็กลับมาเป็นแม่ค้านะคะ แล้วก็ขายของนี่ดิบดีขนาดเลยเด้อค่ะ นะคะ ขายของดิบดีก็ดีใจ จนบางคนน่ะบ่อยากมาแสดงหนังละ ขายของดีกว่า บ่ต้องเมื่อย บ่ต้องไปอดตาหลับขับตานอนแม่นบ่ มาขายของ โอ้ นะคะ FC ได้ซื้อหลาย ขนาดคุณครูก็ยังได้ไปซื้อนำเพิ่น <laughs> นะคะ ก็บ่ว่าดอกเนาะ สินค้าบางอย่างเฮาชอบ เฮาก็ต้องสั่งซื้อนะคะ ก็ดีใจนะ โซเฟีย ไปหัดฮ้องเพลงแหน่ ไปหัดฟ้อนรำแหน่ คุณครูไปเบิ่งภาพ ไปหัดเต้นรำ แล้วก็ไปสถาบัน <laughs> เฮ็ดฟันนำเนาะ ให้กำลังใจเด้ออีหล่าเด้อ รอติดตามเพลงของโซเฟียนะคะ โซเฟียอีหล่าฝรั่งน้อยนะคะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดเพลงไก่อยู่ รออีกนิดนึงว่าสิม่วนส่ำใดนะคะ ก็ถ้าติดตามผลงานอีกผลงานหนึ่งที่กำลังแต่งให้อยู่ เอา ชมเพลงหยังก็ บอกสิมารับกับภาพน่ารักของน้องฮักแพงไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายยามเช้าก่อนไปทำงาน เริ่มต้นชีวิตการทำงานมื้อนี้อย่างมีความสุขกันแล้วกันนะคะ สวัสดีทุกคนทุกคนท่านจ้า สวัสดีค่ะ
บอกสิมารับมารับมารับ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  แต่งโตตั้งแต่ตี 5สายสายไอ้สิมาสิพาไปเบิ่งนางแม่บอกล้างถ้วยกะบ่ฟัง แม่บอกซักผ้ากะบ่ฟังละสิไปเบิ่งหนังถ่ายอายมารับ บอกสิมารับมารับมารับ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  คุ้มเหนือเขาเปิดร้านใหม่ฉลองกันบักใหญ่ร้านหมูกระทะได้ยินข่าวท้องห้องแล้วล่ะน้องบ่ได้กินนานแล้วนะอยากกินหมูกระทะบอกให้อายมารับ บอกให้มารับมารับมารับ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  ได้ยินเสียงเขาเปิดเครื่องไฟหมอลำบ้านใดใจมันเต้นตึบตับ เสียงอีสานสาวน้อยมาบอกครับ สิไปเต้นนานให้มันยับไทยอายมารับมารับมารับ บอกให้มารับมารับมารับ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  รออายมาตั้งนานโดนอายช่างบ่เหลือต้นคนท่าบางบ่นอประตูหัวเปิดท่าอยู่ทอลอประตูเฮือนเปิดท่าอยู่ทอลออายไปอยู่ใส่นอคือจังบ่มารับ บอกให้มารับมารับมารับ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  คุ้มเหนือเขาเปิดร้านใหม่ฉลองกันบักใหญ่ร้านหมูกระทะได้ยินข่าวท้องห้องแล้วล่ะ น้องบ่ได้กินนานแล้วนะอยากกินหมูกระทะบอกให้อายมารับ บอกให้มารับมารับมารับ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  ได้ยินเสียงเขาเปิดเครื่องไฟหมอลำบ้านใดใจมันเต้นตึบตับ เสียงอีสานสาวน้อยมาบอกครับ สิไปเต้นนานให้มันยับไทยอายมารับมารับมารับ บอกให้มารับมารับมารับบอกให้มารับมารับมารับบอก ให้มารับมารับมารับ บอกให้มารับมารับมารับ รออ้ายมาตั้งนานโดนอ้ายช่างบ่เหลือตนคนท่าบ้างบ่นอประตูหัวเปิดท่าอยู่ทอลอประตูเฮือนเปิดท่าอยู่ทอลออ้ายไปอยู่ใส่นอคือจังบ่มารับ บอกให้มารับมารับมารับ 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 มารับทำไม